ครับ รีวิวแกะกล่องเครื่องมือช่าง ปึ๊บเนี่ยครับนี่เครื่องมือถอดลูกหมาก แขนแหลกครับหรือไม้ตีกลอง มีอะไรมั่งเอ่ย ก็มีอะแดปเตอร์ล็อกลูกหมากครับ สอง สี่ หก แปด สิบ มีสิบสองขนาดให้เลือกครับ อืมสองขนาดให้เลือก อืมขนาดก็ดูตามนี้เลยสี่สิบมิล สามแปดจุดสี่มิลสามสามมิล นี่ที่นี้ก็มีบอกนะครับ สามสามจุดหกมิลลิเมตร แล้วก็มีหน่วยเป็นนิ้ว อืมมีหน่วยเป็นนิ้ว หนึ่งนิ้วหนึ่งทับสี่ นิ้วห้าทับสิบหก นิ้วสามทับแปดนิ้วเจ็ดทับสิบหก นี่มีหน่วยทั้งหน่วยมีหน่วยนิ้ว แล้วนี่อันนี้ แขนล็อก ตัวขันครับ นี่ ปึ๊บ นี่อะแดปเตอร์เราก็มาใส่ตรงนี้ ตรงรูนี้ เอาอะแดปเตอร์ใส่ นี่ อะแดปเตอร์เราก็ใส่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นตัวล็อกอะแดปเตอร์ สมมติเราเปิดมางี้ครับ ก็เราหยิบอะแดปเตอร์มาใส่ อันนี้อันนี้สาธิตให้ดูนะครับใส่เสร็จแล้วก็ล็อกอะแดปเตอร์อย่างนี้ครับ นี่มันก็จะอยู่ในนี้แล้วอะแดปเตอร์ ลูกหมากก็จะอยู่ในนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าใช้งานยังไง โอเค อ้าวครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องมือตัวใหม่นะครับ ตัวขันลูกหมากแขนแหลก แทนแทน นี่ นี่ครับจะมีอะแดปเตอร์ไว้ล็อก ลูกหมากเนี่ยอะแดปเตอร์ไว้ล็อกตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเลยตี pinch lock ก่อนครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวขัน อันนี้ไว้ใส่อะแดปเตอร์ อันนี้นี่ครับ ใช้ด้ามขันครึ่งนิ้ว อ่า เราสาธิตวิธีการถอดอันดับแรกตี pinch lock ออกแล้วก็หาอะแดปเตอร์ เข้าล็อกตัวนี้มาใส่ เปิด พอได้อะแดปเตอร์แล้ว เสียบท่อขันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ให้เข้าเงียงนี่พอดีเลย พอเข้าแล้วเราก็ทำการล็อก ปึ๊บแน่ ล็อกเรียบร้อยแล้วเราก็ขันเลย อันนี้ผมใช้ปืนลมยิง นี่ครับ ปืนลมยิงเลยเปิด อ่าหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อย ออกแล้ว ครับ หมุนออกแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ ตัวขันลูกหมาก แขนแรกตัวขันลูกหมากแขนแรกหรือไม้ตีกลองครับแล้วแต่ช่างจะเรียก อ่าถ้าเป็นรถเก๋งอะใช้สะดวกเลย เพราะรถเก๋งที่แคบ โอเค